กราบสวัสดีนะคะ กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ช่อง One Way YouTube นะคะ ก็ได้ทำในเรื่องของการเผยแพร่ธรรมเพื่อพระนิพพานนะคะ ร่วม 5 ปีแล้วนะคะ จริงๆแล้วทำมากกว่า 5 ปี แต่ว่าด้วยความที่เพิ่งจะมาสนใจในการที่จะเผยแพร่ธรรมไปทางช่อง YouTube นะคะ เพราะรู้ว่าทุกคนเนี่ยที่สนใจก็จะมีในเรื่องของการติดตามตามช่อง YouTube เนี่ยมากกว่าที่อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทาง YouTube เองก็มีความเมตตากับช่องมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นนะคะ Google AdSense นะคะ หมายถึงว่าคนที่ผ่านกฎของ YouTube แล้วเนี่ยนะ สามารถที่จะทำ YouTube ให้มีคนดูได้มากกว่า 4,000 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ 4,000 ชั่วโมง แล้วก็มีในเรื่องของการที่มีผู้ติดตามนะคะ ตั้งแต่ 1,000 คนนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่นะคะ ที่เป็นความเมตตากรุณานะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เพียงแค่ว่าถ้าใครผ่านกฎแล้วเนี่ย สามารถที่จะมีโฆษณาลงในช่องได้ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่มากมายนะคะ เพียงแต่จะมาแจ้งเพื่อให้กำลังใจกับผู้ที่สอนธรรมทุกท่านนะคะ ก็ตอนนี้ก็มี 10 กว่าชีวิตแล้วนะคะ ที่เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าเสียสละเวลา แล้วก็แบ่งปันความรู้ แล้วก็เล่าประสบการณ์ตรงของการปฏิบัติธรรม เพื่อการสิ้นทุกข์ถาวร ให้ได้ธรรมธาตุดั้งเดิมแท้ หรือให้ได้อาสวักขยญาณ หรือให้ได้นิโรธธรรม นิพพานธรรม วิราคะธรรมนะคะ มารื้อถอนสิ่งที่เป็นมลทินไม่ดีทั้งหลายในจิต จิตผู้นั้นจึงเกิดความชุ่มชื่นเบ่งบาน แล้วก็เป็นจิตที่เขาเรียกว่ามีความหลุดพ้นนะคะ ผู้นั้นจะรู้ด้วยตัวเองนะคะ ผู้นั้นจะรู้ด้วยตัวเอง ผู้นั้นจะรู้ด้วยตัวเอง ถ้าภาษาพระหรือเรียกว่าพระพุทธเจ้าท่านจะบอกว่า ผู้ที่สำเร็จบรรลุถึงจิตที่หลุดพ้นแล้วเนี่ยนะคะ จะมีอยู่สองแบบนะคะ แบบสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ กับอีกแบบหนึ่งอนุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะ นิพพานของพระพุทธเจ้ามีสองลักษณะนะคะ นะ ลักษณะที่หนึ่งนะ ได้ กำจัดสิ่งที่ไม่ดีในส่วนของราคะ โทสะ โมหะสิ้นไปแล้ว แต่ยังมีเบญจขันธ์ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ สอุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะ และตัวที่สอง อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ หมายถึงการได้นิพพาน ได้การดับของราคะ โทสะ โมหะไปแล้ว และอายุขัยหมด หมายถึงมีการที่เขาเรียกว่าสิ้นไปแห่งชีวิตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวพี่วัลและทีมงานบ้านพระนิพพานนะคะ ได้ถูกคุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสีผู้ใหญ่สูงสุดในพระนิพพานยกจิตและให้ทำงาน จึงให้อยู่ในรูปของฆราวาสที่ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุยังทำงานเพื่อพระนิพพานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคะนะคะ ให้เน้นไปเลยนะคะสำหรับผู้ที่ถึงธรรมและเข้ามรรคผลนิพพานจะรู้ด้วยตัวเองด้วยประสบการณ์ตรง นั่นก็คือการจะไปรู้ไปเห็นสัมผัสพระนิพพานได้ ผู้นั้นจะต้องเข้าใจว่านิพพานมีลักษณะยังไง อย่างของพี่วันเนี่ยนิพพานคือการที่ทำให้จิตของเราตัวเนี้ยชุ่มชื่นเบิกบาน ไร้มลทินของความเศร้าโศกเสียใจอะไรในรัก คิดถึง ตัดสภาวะเหล่านี้ได้ นี่คือส่วนราคะเลยนะคะ โทสะโมหะตัวนี้เกิดจากการที่เราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของการใช้ชีวิตนะคะ ก็จะทำให้อาการที่เขาเรียกว่าเสียดแทงใจ เจ็บใจ เจ็บจี๊ดที่ใจ เจ็บแปลบที่ใจตัวนี้หายไปโดยสิ้นเชิงถาวรเช่นกันไม่กลับกำเริบอีกนะคะ และก็ในส่วนของโมหะนี้คือประสบการณ์ในการที่จะเรียนรู้จะเชื่ออะไร ต้องเกิดจากการที่เรียกว่าเข้าไปถึงสิ่งนั้นอย่างจริงจังนะคะ วันนี้ก็อยากจะกราบเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะ ว่าการได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุคือการที่ได้ราคะโทสะโมหะนะสูญสิ้นไปจากเนื้อตัวชีวิต แต่ยังมีชีวิตอยู่ ให้เข้าใจนะคะว่านิพพานมีสองแบบ เพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรักพระองค์ท่านและก็รักครอบครัวและก็รักนะประชาชนอื่นๆ ท่านจึงพยายามแนะนำให้ไปหาที่สูงสุดในการสิ้นทุกข์ถาวร การสิ้นทุกข์ถาวรก็คือการที่เรานั้นได้จิตหลุดพ้นจากความทุกข์ในขณะมีชีวิตแล้วนะคะ หลังจาก ร่างกายแตกดับไป เราก็จะเข้าสู่คำว่าอมตะทิพย์นิพพานนะคะ ตลอดกาลนานไม่มาเวียนว่ายตายเกิด เพราะการเกิดเป็นทุกข์นะคะ สิ่งที่มาบอกวันนี้ก็คือการสอนธรรมนะคะ ที่ลงใน YouTube ช่องวันเว ส่วนใหญ่จะเป็นของกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมร่วมกับพี่วันในการที่แบ่งปันธรรมเพื่อพระนิพพานนะคะ อันนี้ก็คือการยืนยันของ Google นะคะ ว่าช่องของเราผ่านกฎ YouTube ทุกอย่างนะคะ ช่องนี้ไม่ใช่สีเทาสีดำหรือนะ เราจึงจะบอกว่าการมาพูดธรรมของเราเราพูดด้วยความจริงใจนะคะ เป็นเรื่องจริง และพูดให้เกิดประโยชน์ กับผู้ที่เข้ามานะคะ ในการรับฟังรับชมนะคะ และเราพูดให้ถูกกับนะกาลเทศะ เพราะฉะนั้นช่องนี้ส่วนใหญ่คนที่พูดคือผู้ปฏิบัติเอง ปฏิบัติจริงรู้เห็นจริงเอามาแบ่งปันทำตรงนี้ก็เป็นการที่แบ่งปันด้วยใจจริงๆนะคะ ต้องยอมเสียสละเวลานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือนะเป็นเหมือนความมีคุณค่าของ YouTube นะคะทำให้ได้ Google AdSense นะคะ อันนี้ก็มาขอบคุณน้องๆ ขอบคุณทาง YouTube ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องของการที่เขาจะมาลงโฆษณาใน YouTube นะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่อยากฟังโฆษณาก็กดผ่านไปนะคะ แต่ถ้าช่วยเหลือในเรื่องของน้ำไฟอินเทอร์เน็ตของสถานธรรมก็ <laughs> อาจจะนะมีในเรื่องของการรับชมโฆษณาบ้าง <laughs> แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ปัจจัยหลัก ปัจจัยหลักของเราคือเราต้องการให้ทำไปถึงผู้ที่สนใจแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงธรรมที่ทุกคนได้มาแบ่งปันตัวนี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริง นั่นแหละคือเป้าหมายสูงสุดของการที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าหาธรรมธาตุดั้งเดิมนะคะ ผู้ที่จะจบกิจแล้วในชาตินี้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยจะบอกว่าการจะพ้นทุกข์อย่างถาวร สิ้นเชิง 1 จะต้องบรรลุธรรมเป็นพ่อพระพุทธเจ้า 2 จะต้องบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หรือเป็นผู้ที่จบกิจนะคะ มีความเป็นวิมุตติเกิดขึ้นนะคะ จิตจะสะอาดจะสว่างจะสงบจะสำเร็จในทุกๆอย่างที่ทำได้เร็วเกิดจากการที่เราเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานนะคะ พื้นฐานที่อยากจะให้ทุกคนจำว่าพ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยตั้งแต่ตรัสรู้ธรรมจนถึงวันที่ปรินิพพานเนี่ยนะท่านจะสอนกฎใหญ่ๆไว้4กฎ กฎที่1เป็นกฎนะคะ อริยสัจสี่ นะคะ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค กฎที่สองนะคะ ท่านรู้ในเรื่องของการตรัสรู้ธรรม เรื่องพระนิพพาน นะคะ คือราคะ โทสะ โมหะ หายไปจากจิตเกลี้ยงไปเลยไม่กลับกำเริบอีกนะคะ แล้วก็กฎ ที่เกี่ยวกับ การโยงใยของ 12 องค์ธรรมนะคะ ท่านก็จะบอกยากสำหรับฆราวาสหรือเทวดาที่ไม่ใช่นักบวช แต่ว่ากฎตัวนี้ท่านก็ได้นำมาเผยแพร่คืออิทัปปยตา หรือกฎปฏิจจสมุปบาทนะคะ ตัวนี้ก็เป็น 12 องค์ธรรมที่เชื่อมโยงโยงใยกันนะคะ สิ่งที่ท่านตรัสรู้แล้วก็เราสามารถเอามาใช้พิจารณาเพื่อการเข้าสู่ความเป็นวิมุตติ ได้จิตหลุดพ้นก็คือกฎ นะคะ แห่งกรรม นะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำบาปได้บาปทำบุญได้บุญทำเพื่อพระนิพพานได้พระนิพพานนะคะ และก็กฎ ที่เป็นในเรื่องของกฎพระไตรลักษณ์อีกอันหนึ่งก็คือนะคะอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่สักพักแปรเปลี่ยนนำทุกข์มาให้แล้วก็ไม่มีตัวตนที่แท้จริงถาวรบังคับบัญชาไม่ได้ สิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าเรารู้ในเรื่องของกฎ นะคะ ที่พระพุทธองค์ทุกพระองค์ทรงสั่งสอนนะคะ และ สิ่งที่เราเนี่ยเรียนรู้ง่ายๆในฐานะฆราวาสนะคะ ให้เรียนรู้ในสิ่งที่ กฎที่คุณพ่อพระพุทธเจ้าทรงเอามาสั่งสอนทั้งหมดรวบรวมได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะต้องรู้ว่าวิธีที่จะทำให้จิตพ้นทุกข์เร็วเนี่ย ส่วนใหญ่คุณพ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยจะสอนทั้งนักบวชและฆราวาสเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องนะคะ การไตร่ตรองพิจารณาความเป็นจริงของร่างกายนะคะ ว่ามันไม่สวยงามนำความทุกข์มาให้ทุกอย่างเนี่ยนะ ในนี้มีแต่สิ่งที่เรียกว่า มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ มีแต่มูดครูดนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าก็ขับถ่ายออกมาทุกครั้งจะทานอาหารเนี่ยให้ดีขนาดไหนสุดท้ายก็เป็นปฏิกูลเป็นขยะ อันที่สองคือให้พิจารณาอาหารนะคะ แล้วก็อันที่สามเนี่ยให้พิจารณาโลกที่เรามาอยู่ ว่า ทุกอย่างบนโลกนี้นะคะ ใครมาเป็นตัวละครของโลกนะคะ สุดท้ายโลกทำลายค่ะ ก็คือต้องตายทุกคนนะคะ แล้วก็ให้พิจารณามรณานุสติ คือรู้ว่าเราจะต้องตาย เมื่อตายแล้วเนี่ย คนที่ฉลาดและใช้ประสบการณ์การมาเรียนรู้บนโลกมนุษย์นะคะ นะ เมื่อปฏิบัติละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องรู้หัวใจของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยนะการตั้งเป้าหมายของเรานะคะ เรามุ่งตรงที่จบกิจจากการที่ หมดอายุขัยบนโลกแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้ตัวว่าเราจะไปต่อที่ไหนนะคะนี่คือการพิจารณามรณานุสติแล้วก็พิจารณาเกี่ยวกับการที่มาแล้วต้องเกิดการตายขึ้นพิจารณาว่าโลกไม่น่าอยู่นะคะ ไม่ใช่ของที่เป็นความสุขอย่างแท้จริงของบนโลกทุกอย่างเป็นของที่เกิดมาแล้วเร่าร้อนนะคะพระองค์ท่านจึงให้ พิจารณาอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราสามารถที่จะทำการที่เรียกว่าไม่ไปใส่ใจกับอะไรบนโลกที่จริงจังยึดมั่นนะ สิ่งเหล่านี้ท่านจึงบอกว่าเห็นอะไรที่มาทางอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ พยายามอย่าไปใส่อารมณ์กับตรงนั้นยาวนาน อย่าไปเพลิดเพลินอย่าไปยึดติดกับอะไรที่เป็นอารมณ์แบบโลกโลกนานให้ ใช้ในสิ่งที่เรียกว่าสักแต่ว่า นะ หลังสักแต่ว่าแล้วพิจารณามรณานุสติแล้วเนี่ยให้เรามองทุกสรรพสิ่งบนโลกนะคะจนถึงสามโลก ท่านจะบอกว่าสังขาร คือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างสุดท้ายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนะคะก็โยงไปเข้ากฎอนิจจังทุกขังอนัตตาพระไตรลักษณ์นะคะ ในสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎกส่วนใหญ่ ธรรมที่ท่านเนี่ยเอามาเผยแพร่จะออกมาประมาณว่าให้พิจารณาใคร่ครวญแบบนี้จะได้จบกิจเร็วจะได้เข้าสู่ความเป็นวิมุตติเร็วหรือเขาเรียกว่าเป็นพระอรหันต์เร็วนะคะและสิ่งที่การที่เรานั้นจะจบกิจนะคะนั่นคือเราจะต้องได้นิพพานธรรมนิโรธธรรมวิราคะธรรมอาสวัคยญาณได้ตัวตนธรรมธาตุที่แท้จริงดั้งเดิมนะคะที่มาจาก ต้นกำเนิดของเรานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เอามาทบทวนกันเอามาแบ่งปันกันเนี่ยนะถ้าสิ่งที่เราเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ เราอาจจะเคยไปเป็นผู้ที่อยู่ในศาสนาใดศาสนาหนึ่งมาก่อนที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่อยากจะให้ไปเร็วนะคะเราเชื่อว่านิพพานมีจริงเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะอธิษฐานจิต นะและอาราธนาพลังที่บริสุทธิ์บุญขาวบุญใสนะคะของวัฏฏะสงสารและพระนิพพานตัวเนี้ยมาช่วยในการหล่อหลอมยกจิตเราแล้วก็อาราธนาธรรมธาตุดั้งเดิมแท้เนี่ยให้เขามีพลังในการหล่อหลอมแล้วก็ สวมกอดกับเนื้อตัวชีวิตนะคะ เราจะได้มีทั้งปัญญาศีลสมาธิแล้วเนี่ย เราจะเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สิ่งที่พี่วันเอามาใช้ตลอดเวลา นั่นก็คือการทำอนุสติ 10นะคะ อนุสติ 10เนี่ย สิ่งที่ไม่เคยขาดเลยคือการที่พี่วันเนี่ยเข้าใจว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะบรรลุธรรม จะเกิดจิตวิญญาณที่ตื่นรู้แล้ว ข้ามจากปุถุชนคนธรรมดาไปเป็นอริยะเจ้า หรือเรียกว่าข้ามจากผู้ที่เกิดแก่เจ็บตายไปเป็นผู้เป็นอมตะ ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ฉะนั้นเราจำเป็นนะคะ ที่จะต้องรู้จักวิธีในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถจบกิจไปเร็ว แล้วก็ให้ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุในชาตินี้นะคะ มีช่องทางหนึ่งที่นะพี่วันเนี่ยสามารถที่จะทำการเรียกว่าปลุกจิตให้ตื่นโดยการรู้ทุกข์ นั่นคือเข้ากฎอริยสัจ 4แล้วนะคะ ความผิดหวังพลัดพราก ความรู้สึกว่าเรานั้นอาจจะเกิดการเฉียดตายเจ็บป่วย จนทำให้สภาวะจิตของเราเนี่ยบาดเจ็บภายในลึกๆ และหาวิธีแก้ การถูกปลุกให้ตื่นแล้วเนี่ย เมื่อวิธีแก้เราจำเป็นต้องรักษาศีล แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่ง หรือไม่เบียดเบียนตัวเองด้วย จากนั้นศีล 5 ข้อเนี่ยก็เอาไปปฏิบัติ แล้วการรักษาให้เรามีอาชีพที่ดีไม่เป็นอาชีพที่เป็นโทษเป็นบาป นั่นก็คืออย่าไปทำผิดศีล และก็ผิดในอาชีพด้วยนะคะสำหรับฆราวาสนะคะ การผลิตอาวุธ การผลิตยาพิษ การผลิตยาเสพติด การผลิตสัตว์เลี้ยงแล้วเอาไปฆ่า การที่เรามีเนื้อตัวชีวิตของมนุษย์ที่อยู่กับเรา เราก็ต้องไม่นะคะฆ่าหรือเบียดเบียนเขา สิ่งเหล่านี้เองทำให้ความบริสุทธิ์ในจิต เป็นผู้มีเมตตาก็จะเกิดขึ้นอาชีพเมื่อเราไม่ทำผิดในอาชีพทั้ง 5 ข้อที่คุณพ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงไม่ให้ทำนะคะ เราก็เจริญในคำว่านะคะ รักษาศีล แล้วก็เมื่อผิดก็รู้จักขอโทษ แล้วก็รู้จักคำว่านะคะ สมาธิคือการตั้งมั่นในจิตที่จะมุ่งมั่นที่จะไปหาที่สูงสุดเป้าหมายสูงสุดคือนิพพานนะคะ จากนั้นต้องรู้วิธีปฏิบัติ 8 ทางในมรรคทั้ง 8 นะคะด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เราก็จะต้องมีในเรื่องของการที่เรียกว่าวิปัสสนา วิปัสสนาคือการทำให้เรารู้นะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆด้วยความเข้าใจและเห็นจริงเข้าใจจริง แล้วโยงสิ่งต่างๆตัวเนี้ยมาปฏิบัติธรรมสั่งสอนจิตโดยวิปัสสนาเข้าไป จากนั้นก็ทำสมาธิให้จิตสงบ และสิ่งที่พี่วันเพิ่มเติมมาคือพี่วันเนี่ยนะอาราธนา ธรรมธาตุดั้งเดิม ให้เขาแข็งแรงแล้วก็หล่อหลอมรวมกับเนื้อตัวชีวิตแล้วเนี่ย ขอพลังบุญของพระนิพพานทุกวันนะคะ วันนี้ก็ขอให้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีธรรมธาตุดั้งเดิมมาแล้ว ธรรมธาตุดั้งเดิมเนี่ยเป็นเหมือน DNA เป็นเหมือนนะ ผู้ช่วยอย่างดีที่มีสภาวะของความบริสุทธิ์นะ เป็นคู่แฝดที่ต้นกำเนิดดั้งเดิมเป็นผู้ผลิตมา เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยนะ ราคะโทสะโมหะหมดไปนะ ธรรมธาตุดั้งเดิมตัวนี้เขาก็จะแกร่งนะคะ ทำให้สิ่งที่เป็นความเป็นวิมุตติตัวนี้จะทำให้เราเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ถ้าได้นิพพานแล้วนะคะ ถ้าได้แบบสอุปาทิเสสนิพพานธาตุคือการไม่ตายนะคะ แต่เป็นกิเลสตายนะคะ กิเลสสิ่งที่บอกไว้นะคะ อาการเสียดแทงใจเจ็บจี๊ดที่ใจนะคะ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกผิด ความคิดถึงความอะไร อะไรจนถึงความยึดติดต่างๆ ตัวนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าหลุดพ้นนะคะ เหมือนรื้อถอนได้ดีมาก วันนี้มาบอกวิธีที่ทำให้ได้วิมุตติ ได้จิตหลุดพ้น และก็พ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงถาวรตั้งแต่มีชีวิตอยู่นะคะ สิ่งเหล่านี้ราคะโทสะโมหะหายไป เราก็จะมีชีวิตที่ดี มีจิตที่ดี ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ ความสุข ความสงบ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น วันนี้ก็กราบลานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่คอยสนับสนุน คอยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สาธุ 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 โชคดีมีสุขค่ะ